ทีนี้จะให้ดูในส่วนที่เกี่ยวข้องตรงมุมตรงนี้เนี่ยตอนนี้ไมค์ตอนนี้เราจะเห็นว่า Audio Mixer เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ตัว ตรงนี้เว็บแคมของผมก็สามารถที่จะทำให้เสียงมันออกได้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราเห็นตรงนี้ ว่ามันไม่มีการกระดิกของสีเลย จะไม่มีเสียงเข้านะครับ แต่ถ้าลองมองตรงนี้เครื่อง Mac ของผมเนี่ย นะครับ ผมทำการอัดไปด้วย จะเห็นบาร์สีเหลืองตรงนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช่ไหมครับ แสดงว่ามีเสียงจากไมค์ของผมเข้าไปอยู่ในระบบแล้ว ดังนั้นตรง OBS ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ เราอาจจะมาดูในส่วนที่ Setting นะครับ และดู Audio ซึ่งเราจะเห็นว่า Audio ตรงนี้นะครับ ไมค์ ถ้าผมเลือกไปอันนี้จะเกิดอะไรขึ้นไหม เกิดไหมอ่าไม่เกิดนะครับ ตรงนี้ถ้ามันไม่เกิดเนี่ย เราอาจจะต้องเพิ่มเสียงเข้าไปตรงส่วนที่เป็น Source เลือก Audio Input Capture และ Add เข้าไปซิ อ่ะพอเราเลือก Audio Input Capture เข้าไปเนี่ย ตรงนี้จะเป็น Device เหมือนกัน เลือกตัวนี้ให้สอดคล้องกับไมค์ของเรา ผมเลือก Audio Input Capture หมายความว่าตอนนี้ไมค์ของผมเนี่ย มันไม่แสดงในส่วนที่เป็น MIC AUX เราต้อง add เข้าไป เพราะฉะนั้นเสียงมันจะมีการแสดง ตรงนี้อยู่ แสดงว่าเสียงเข้านะครับ เสียงที่มันเข้าไป มันจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของไมค์ ไมค์ที่เราใช้ก็จะสามารถตั้งค่าได้ ตั้งค่าอย่างไง มันจะมีการตั้งค่า ฟิลเตอร์อยู่นะครับ ซึ่งการตั้งค่าฟิลเตอร์นั้น เราอาจจะเข้าไปดูได้โดยตรงนี้เลือกตรงไมค์นะครับ เสร็จแล้วคลิกขวา ใส่ฟิลเตอร์ จะมีหน้าจอนี้ เกิดขึ้นมา จากหน้าจอตรงนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะใส่อะไรบ้าง ดังนั้นเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัว พี ดี เอฟ ของผมก่อนอยู่ไหนเอ่ย อ่ะ Windows Capture ตรงนี้ ดังนั้นอ่ะผมจะไปเลื่อน ผมก็จะย้าย พี ดี เอฟ มาอยู่ฝั่งนี้ เพื่อที่จะเลื่อนไปยังหน้าที่เป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับเสียง อ่ะ ตรงนี้ใช่ไหม เราสามารถดูว่าไอ้ตรง Input ของเราเนี่ย อ่ะ ตอนนี้อันนี้ไม่มีเสียง เดี๋ยว Copy อันนี้มาก่อน จะสังเกตนะครับ แต่ละซีนเนี่ยเราอาจจะต้อง ดูด้วยว่ามันมีไอตัว Audio มาไหม ซึ่งตอนนี้มาแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ ตรงเครื่องหมายตรงนี้ นะครับ เครื่องหมายที่เป็นรูปเกียร์เนี่ย เราคลิกตรงเกียร์ก็ได้ แล้วกดฟิลเตอร์ หรือ คลิกตรงไหนก็ได้ ที่เป็นในส่วนของ Audio นั้นๆ แล้วคลิกฟิลเตอร์ พอเราคลิกฟิลเตอร์ไปเนี่ย นะครับ หน้าตามันจะโล่งๆแบบนี้ นะครับ เราก็ลองทำการเพิ่มอะไรไปบางอย่าง เราจะเพิ่มในส่วนตรงนี้ที่เป็นคุณภาพของเสียง ในที่นี้นะครับ เราจะมี สอง รูปแบบ ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดเองนะ ก็ค้นมาจากอินเทอร์เน็ต นะครับ แบบที่ หนึ่ง จะแบ่งเป็น สาม ชุด มี สี่ ชุดของฟิลเตอร์ จะมีอยู่ noise gate gain noise suppression V S T สอง X plugin เพราะฉะนั้นเราจะทำการเพิ่มไปทีละส่วนนะครับ การเพิ่มสามารถใช้ตัวเลขตามในนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครมีไฟล์เอกสารอยู่แล้วน่าจะเห็นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มตัวนี้เข้าไป เพิ่มตัวแรกคือ noise gate ก็มาตรงบวก แล้วก็เพิ่ม กดบวก โอเค ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีค่าที่เราสามารถเซตได้อยู่ ไอ้ข้างบนลบสามสิบสองเนี่ยผมจะใช้ไว้คงที่ ส่วนตรงนี้ลบยี่สิบหกเนี่ยผมจะปรับให้อยู่มาเป็นประมาณลบยี่สิบเก้า อันนี้ก็คือจะเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จำกัดช่วงเสียงบางช่วง อันนี้มันอาจจะต้องไป test เองนะครับ ช่วงนี้อาจจะเหมาะกับน้ำเสียงของผม แต่ถ้าเป็นของคนอื่นอาจจะต้องพิจารณาอีกแบบหนึ่งอ่ะ ตัวต่อมาตรงนี้ gain ก็เพิ่มเข้าไป gain gain คือการเพิ่มระดับเสียง บางครั้งเสียงที่เราพูดเข้าไปในวิดีโอเนี่ยมันไม่ชัด เราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ปรับเพิ่มจากบาร์ตรงนี้หรือมาปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ การเพิ่มเข้าไปเนี่ยหน่วยจะเป็นเดซิเบลนะครับ ทีนี้การเพิ่มเนี่ยเราจะต้องพิจารณาด้วยว่า ถ้าเราเพิ่มมากไปเสียงที่เราได้มันจะมี noise สูงมากนะครับ โอเคนะ ตรงนี้คือ gain ต่อมาก็จะมีตัวนี้ noise suppression นะครับ ก็บวกเข้าไป add noise suppression ตัวนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ มี option ให้เลือกสอง option ก็คืออันบนกับอันล่าง เลือกอันล่าง good quality more C P U usage จะช่วยให้ลบ noise ออกไป noise gate กับ noise suppression เนี่ย จะลบเสียง noise ก็คือเสียงรบกวนออกไป ส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้ V S T สอง X plugin นะครับ พอกดไปปุ๊บ มันจะมี option ให้เลือกตรงนี้นะครับ please select plugin ตรงนี้เนี่ย ตอนนี้ทุกคนเพิ่งลง O B S มา เพราะฉะนั้นทุกคนจะไม่มีตัวนี้ จะไม่มี V S T ทู สอง X plugin เราต้องไปดาวน์โหลดตรงนี้แล้วลงนะครับ การดาวน์โหลดก็คือไปตามลิงก์ที่ผมเขียนไว้ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวลองดูว่าเราไปตามลิงก์ตรงนี้แล้วเราจะเจออะไร อ่า เราจะเจอหน้านี้นะครับ ให้ดาวน์โหลดตัวใดตัวหนึ่งจากตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าคอมพิวเตอร์ของเราเป็น หกสิบสี่ บิต หรือ สามสิบสอง บิต แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น หกสิบสี่ บิตแล้ว Windows นะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่นะครับ ก็เลือกอันนี้ทำการ install ให้เรียบร้อยนะครับ พอทำการ install เรียบร้อยแล้ว มันจะเข้าไปอยู่ในฟิลเตอร์ตัวนี้เอง อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูฟิลเตอร์อีกทีหนึ่งฟิลเตอร์ตัวนี้ พอเราโหลดเรียบร้อยแล้ว มันจะมี option ตรงนี้ให้เลือก ถ้าตอนนี้ใครยังไม่ได้ไม่ได้ดาวน์โหลด ไม่ได้ install ไว้ มันจะไม่มี option เราจะเลือกตัวนี้ ReaFIR Standalone นะครับ พอเราเลือกเสร็จ กด Open Plugin Interface มันจะขึ้นอันนี้มาให้ ตรงนี้นะครับ สังเกต เนี่ย ตอนที่ผมพูดอยู่เนี่ย มันจะมีเส้นสีเขียวกับสีแดง สีเขียวไหมเนี่ย ตาไม่ค่อยดีอ่ะ อ่ะ สองเส้นที่เป็นเหมือนคลื่นเนี่ยนะครับ สมมุติถ้าเราเงียบ เรากำลังทำงานอยู่ในห้องไหนสักอย่าง ถ้าเราเงียบ ถ้ามันมีเส้นขยุกขยุยสีแดงเกิดขึ้นมาเนี่ย เราจะจำจัดการมัน แต่ตอนนี้ถ้าผมเงียบ แทบไม่มีเสียงอะไรเลย แสดงว่าเสียงรบกวนน้อยมากนะครับ แต่ถ้าใครมีเส้นที่เป็นสีแดงขึ้นขยึกขยือเนี่ย ให้มาตรงเมนูตรงนี้โหมดเป็น subtract นะครับ พอเป็น subtract ตรงนี้เราจะเห็นเส้นตรงนี้นะครับ ถ้ามีเสียงนะ มีเสียงรบกวน อันนี้ผมเงียบ ดูซิจะมีไหมอ่ะผมไม่มี แต่ถ้าใครมีขึ้นแบบนี้อยู่ อาจจะเป็นเสียงแอร์ เสียงพัดลมอะไรพวกนี้ ให้เราเงียบที่สุด เสียงเรานะ เราเงียบ แต่เสียงรบกวนอื่นๆปล่อยมัน พอเราเงียบแล้วให้กดปุ่มนี้ automatically build noise profile เนี่ย พอกดไปปุ๊บ นับหนึ่งถึงสิบก็ได้ และพอกดไปปุ๊บ นับหนึ่งถึงสิบใช่ไหม นับในใจนะครับ นับหนึ่งถึงสิบ แล้วเอานี้ออก มันจะมีเส้น ตรงนี้เราเห็นไหม เส้นสีแดงตรงนี้ เมื่อกี้มันเกิดจากเสียงที่ผมพูดเนี่ย ถ้าเราไม่ได้พูดมันอาจจะเส้นสีแดงอาจจะอยู่เตี้ยๆตรงนี้ อันเนี้ยมันจะถูกลบออกไปนะครับ มันจะทำให้เสียงที่ได้มีคุณภาพมากขึ้น อ่า ดังนั้นตรงนี้ก็คือเป็นเซตแรกนะครับ ที่จะเป็นการปรับคุณภาพเสียง ทีนี้สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง เราจะต้องดูตรงบริเวณตรงนี้ด้วย บริเวณที่มันเป็นสีบาร์ของเสียงของเราเนี่ย มันจะมีโซนอันตรายอยู่ โซนอันตรายคือตรงนี้ ที่เป็นสีแดงๆเนี่ย เวลาเราพูดปกติเนี่ย กราฟเสียงของเราไม่ควรจะพุ่งไปโดนสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันโดนสีแดงเราอาจจะปรับบาร์ตรงนี้ ลงมาให้ต่ำลงมาสักสองเดซิเบลก็ได้ เป็นลบสองเดซิเบล แล้วเช็คดูว่าเสียงที่เราพูดเนี่ยอาจจะพูดเสียงดังบ้าง เบาบ้าง มันมาแตะสีแดงไหม ถ้ามันแตะสีแดงอยู่ ก็ปรับลงมาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะทำให้เสียงที่เราอัดไปเนี่ย หรือทำ stream ไปเสียงไม่แตก อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการตั้งค่าเสียงนะครับ ในส่วนต่อมาในแบบที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปในหน้าตรงนี้นะครับ การตั้งค่าเสียงแบบที่สองเนี่ย ก็จะมาที่ตรงส่วนเดิมนะครับ ก็คือเราจะมาตรงส่วนที่เป็นไมโครโฟนของเรานะครับ ก็คือ Audio Input Capture นะครับ ก็มาที่เดิมคลิก Filter นะครับ ทีนี้ไอ้สี่อันแรกอันนี้นะครับ เป็นเซตที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าผมจะไม่ใช้ผมก็จะปิด นะครับ โดยการปิดตานะครับ ทีนี้เราจะมาทำในส่วนแบบที่ สอง ก็คือ เราจะเพิ่มโดยใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ expander มาตรงที่เครื่องหมายบวก เสร็จแล้วกด expander โอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยการตั้งค่าเนี่ยสังเกตนะครับว่า expander ตรงจุดนี้เนี่ยตรง preset มันจะมีที่เป็น expander กับเป็น gate เราจะเลือก gate นะครับ พอเราเลือก gate ตรงด้านนี้เรียบร้อยแล้ว อัตราส่วนตรงนี้ ratio เราจะปรับไปเป็น สี่ ต่อ หนึ่ง แล้วก็ threshold เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องสังเกตด้วยตัวเราเองนะครับ ก็คือมันจะขึ้นอยู่กับว่าเสียงที่มันเกิดจากไมค์ของเรามันมี noise มากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนตรงที่เป็น attack release อะไรพวกนี้ใช้ค่า default ไป แล้วก็มาปรับตรง output gain เนี่ยจากตรงศูนย์เดซิเบลนะครับ เราจะปรับให้มันเป็นสองเดซิเบลอ่ะโอเค พอเราปรับตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการดูค่าอะไรบางอย่างนะครับ เวลาเราใส่พวกตรงนี้เข้าไปนะครับอ่ะถ้าเราเงียบเสียงไม่มีอะไรขึ้นไม่มีอะไรแสดงขึ้นมา แสดงว่าไมโครโฟนเราค่อนข้างดี เก็บเสียงได้ดีมากตัดเสียง แต่ถ้าเราเงียบเสียงแล้วไอ้แท็บบาร์สีเหลืองสีเขียวตรงเนี้ยมันเด้งอยู่แสดงว่ามันจะมี noise หรือมีเสียงรบกวนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงที่เป็น threshold เนี่ยเราจะดูจากแท็บตรงนี้ ถ้าเราเงียบแล้วมันวิ่งมาแตะเลขประมาณเท่าไหร่นะครับ เราจะลดระดับมันลงไป สมมุติถ้ามันมีสีแสดงอยู่ประมาณลบห้าสิบห้าเราจะปรับค่าตรงนี้ประมาณลบห้าสิบทีนี้มันจะขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมนะครับ ค่าตรงนี้จะไม่เป็นค่าตายตัวขึ้นอยู่กับไมค์ของแต่ละคน ดังนั้นเราจะต้องไปเซตด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นค่าพวกนี้จะต้องปรับตามความเหมาะสมของสภาพแวดล้อมนะครับอพอเราได้ expander แล้ว ตัวต่อมาที่เราจะปรับก็คือตัวนี้ อี คิว นะครับ อี คิว ตัวนี้จะมาจาก วี เอส ที นะครับ เราจะ add ตัวนี้เข้าไป วี เอส ที สอง ดอท เอ็กซ์ plugin ทีนี้เขาเปลี่ยนชื่อนะครับ ตามวิดีโอที่ผมไปดูมาเขาเปลี่ยนชื่อเป็น อี คิว นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการปรับโดยที่พอเราเลือกตรงนี้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะเลือกตรงนี้นะครับ option เราจะเลือกที่เป็นเดี๋ยวมีมีไหมเอ่ย ตัวนี้นะครับ Rear อี คิว Standalone พอเราเลือกตรงนี้จะต่างจากตอนแรกนะครับ ตอนชุดแรกเนี่ย ตรงนี้เราจะเลือกเป็น Refer Standalone แต่ตอนนี้เราจะเป็น Rear อี คิว Standalone หลังจากนั้นกด Open Plugin in ขึ้นมา มันจะมีกราฟแบบนี้ให้นะครับ อยู่ สี่ ช่วง สิ่งที่เราต้องทำก็คือปรับค่าแต่ละช่วงตรงนี้นะครับ ซึ่งค่าแต่ละช่วงตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ ดังนั้นเราอาจจะต้องอาข้ามตรงนี้ไปก่อน ทุกคนสามารถจะไปดูวิดีโอการปรับค่าได้ผมให้ลิงก์ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูในสไลด์อีกหน้าหนึ่งนะครับ ตรงนี้ถ้าเราคลิกไปมันจะมีช่องตรงนี้ใช่ไหมครับ ว่าสมมติเลขหนึ่งตรงนี้มันจะเป็น Channel ที่หนึ่ง จะมีค่าอะไรบ้าง ตรงนี้ Type เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่องที่สองตรงนี้เราจะต้องเลือกตรงนี้ เราจะต้องเลือกตรงนี้ว่าเป็นอะไร และปรับค่าพวก frequency gain bandwidth อะไรพวกนี้ตามที่กำหนดนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ มันจะมีอยู่ สี่ ช่วง คือพอเราปรับได้แล้ว เราจะได้ค่าที่มันค่อนข้างดีพอประมาณนะครับ ตรงนี้มันจะช่วยในการทำให้เสียงเรามีความคมชัดใสไม่มี noise อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้นะครับ อันนี้ทุกคนอาจจะต้องไปดูเองนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างซับซ้อน ดังนั้นถ้าถ้าให้ผมแนะนำการปรับเสียงนะครับ ใช้แบบที่หนึ่งก็พอแล้ว แบบที่หนึ่งนี้ก็ได้คุณภาพที่ค่อนข้างดี แต่ข้อแม้คือไมค์เราต้องดีพอสมควรนะครับ สมมติถ้าเราใช้ small talk อะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้ดีมาก อ่ะโอเคนะครับ ตรงนี้เดี๋ยววิธีปรับก็คือเลือกตรงนี้เป็น Rear อี คิว นะครับ เสร็จแล้ว Open Open ขึ้นมาจะมีหน้าต่างนี้ จัดการปรับค่าให้เรียบร้อย ตัวต่อมานะครับ ก็จะอยู่ในสไลด์หน้าถัดไป ในสไลด์ตรงนี้นะครับ ถ้าทุกคนมองดีๆจะเห็นจะเห็นลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับ เข้าไปดูวิธีตั้งค่าเสียงแบบที่สองได้จาก YouTube ช่องนี้เลยนะครับ เข้าไปอ่าอันนี้จะเป็นช่องของฝรั่งนะครับ ก็จะอธิบายเราก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนไม่ทันก็กด pause แล้วก็ดูค่าที่เขาใช้นะครับ ตัวต่อมาเราจะใช้ตัวนี้ compressor add เข้าไปนะครับ ก็จะปรับค่าตามตัวนี้ ratio ก็จะเปลี่ยนเป็น สี่ต่อหนึ่ง ส่วน threshold อันนี้ไม่ต้องแก้ attack ก็ใช้ค่าเดิม อันนี้จะแค่แก้แค่ตรงนี้ output gain นะครับ ต้องการให้เสียงดังขึ้น สาม เดซิเบล อะไรพวกนี้ อันนี้ก็เสร็จ แล้วก็มาตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายจะเป็น limiter นะครับ ก็เพิ่มไป ตรงนี้เนี่ย threshold เนี่ยก็จะมีการปรับนะครับ เขาบอกเขาแนะนำว่าให้ใช้ประมาณลบหนึ่ง อันนี้ผมเชื่อเขาโดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะครับ ก็ใช้ลบหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัวเลขอันนี้ก็จะเป็น หกสิบ อ่ะ ก็ใช้ตามเขาก็เสร็จ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนจะมีเลเวลเสียงนะครับ ที่ใช้อยู่ตามตรงนี้ audio output capture เพราะฉะนั้นเสียงเราจะค่อนข้างโอเคพอสมควรแล้วเมื่อเราทำการอัดเสียงอ่ะจากตรงนี้นะครับ พอเราทำการอัดเสียงได้แล้ว ขั้นต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นขั้นที่ทุกคนเริ่มรอคอยแล้ว เพราะว่าทุกคนอยากจะรู้ว่าอัดวิดีโอทำยังไง